สวัสดีค่ะ
ดีครับ
มาพบกับเราแม่อ้อยและอิคคิว พาเพลิ
<laughs>
นลูกชายมา ฝึกปั่นจักรยานนะคะ เป็นครั้งแรกของลูกชายเลย
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
ลงทุนซื้อจักรยานใหม่เลยนะ นี่ ลงทุนซื้อจักรยานใหม่เลย เพื่อจะปั่นนะคะ ไว้ออกกำลังกายกัน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มพาลูกชายมาปั่นนะคะ อ้าว เริ่มเลยครับ อ่า เริ่มคล่องขึ้นแล้วนะคะ เมื่อวานแม่อ้อยกับอิคคิวก็ลองฝึกกันดูไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มาฝึกอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้คล่อง เราจะเริ่มหัดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อน ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค ว้าว เริ่มคล่องแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ
ปั่นทีไรปวดมือทุกที
ทำไมมันดำอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ หน้าเหรอ
<laughs> ลูกขี่ใหม่ๆมันก็เก่งอย่างเงี้ยแหละครับ เดี๋ยวถ้าเราคล่องนะมันก็ได้ มีการบอกว่า
ไม่อยากโชว์ฝีมือ
วนแค่นี้พอ ไม่อยากโชว์ฝีมือนะคะ อุ้ยพระอาทิตย์ ไปอีกนิดนึง
อยากไปคลองอะไรไม่รู้อะ
เดี๋ยวดอน รอแดดมันร่มๆก่อน ค่อยไปปั่นตรงนี้ก่อน ชิดซ้ายชิดขวาก่อนสิลูกๆ เดี๋ยว เดี๋ยวไปถนนใหญ่แล้วลูก
กลัว
หลบไม่ได้ไง
อืม
แสงไม่ค่อยมีเลย
โอ้
มาแล้วครับ ตามมา เก่งมาก เริ่มเก่งแล้วครับ ลงเนินดีๆนะ ลงเนินมาแล้ว ไปเลย หยุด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 